ลายนะครับ ตัวนี้ใช้ทำนะแก้พิษสัตว์กัดต่อยได้
มันติดแล้วค่ะไปใกล้ๆดูบ้านไปดูตัวบ้านค่ะช้าๆเออนะคะดูบ้าน
นะครับแล้วก็บางคนฟกช้ำก็ตำมาพอก นะครับใช้ใบเนี่ยตำพอกได้
อันนี้บ้าน
อ่านี่ลิงงูเห่าหรือว่านใบลาย
ว่านลิ้นงูเห่า
อ่าติดกันก็จะเป็นอะไรครับ สีเหลืองๆนี่
พะพลึง
อ่าพระพลึงพระพลึงนี่ทำให้อาเจียน
อันนี้เป็นพระพึ่งทอง
แต่ก็เราก็ใช้
ใบเอามา
ใช้ใบมา
ใช้ใบมามัดย่างแล้วก็มาพันแก้บวมอะไรอะ
อ่าแก้ปวดบวมอักเสบได้ถูกต้องครับ แล้วว่านในในน้ำเจลในว่านเขาเนี่ยก็เดี๋ยวนี้ก็มาทำเครื่องสำอางทำให้ผิว
กระชับ
กระชับเต่งตึงใช่ นะฮะ พระพลึงนะพระพลึงมีหลายอย่างพระพลึงหนูพระพลึงอันนี้เขาเรียกพระพลึงใบทอง นะมันมันกลายพันธุ์กันมานั่นเอง ส่วนใบเห็นไหมท้องใบสีแดง สีเขียวนั้นตัวนี้จำให้ดีนะครับ
ลิ้นกระบือค่ะ
อ่าถูกต้องลิ้นกระบือหรือเรียกอย่างว่าอะไรคะ
หรือกระบือเจ็ดตัว
นั่นแน่เยี่ยมเยี่ยมถูกต้องเราต้องไปเรียนเภสัชแล้ว
ไปเรียนต้องเอาไปเรียน
<laughs>
ต้องเอาป้าไปเรียนด้วยแล้วเนี่ย
เออ
ลิ้นกระบือนะครับกระทู้เจ็ดแบกกระบือเจ็ดตัวใช่ครับจำไว้เลยครับเจอเยอะ
เขาอยู่กับต้นไม้เนี่ยค่ะก็ต้องนั่นนั่นหน่อย อ่า
ครับครับ ตัวนี้ใช้ใช่ครับขับน้ำคาวปลาใช้ใบรสร้อน
อือฮึ
นะ ตัวนี้ข้อสอบชอบออกนะครับ
แสง
ค่ะ กระบือเจ็ดตัว
<laughs>
เขาเรียกกระบือเจ็ดตัวหรือกระทู้เจ็ดแบกตัวยาสองชื่อเราก็ต้องรู้ด้วยนะ
อ๋อ
นะครับ เอาละให้ก็ได้ให้มันออกตรงเรา
อ่า แล้วดูต้นดอกขาวไหมคะอาจารย์
ขอให้ออกไอ้ที่เรารู้
นี่อาจารย์นี่
อาจารย์คะ
ต้นดอกขาว
เนี่ย ต้นดอกขาวๆเนี่ยค่ะ
อ่านี่ดอกขาวคือทองพัน
อันนี้ทองพันช่าง
อ่า
ค่ะ
ดูทองพันช่าง
นี่ดูซาทองพันช่าง
ผมว่า ผมว่าป้าไปอยู่ไปเรียนด้วยดีกว่าว่า
เนี่ยเห็นไหมป้าสอบผ่านก่อนแล้ว
ป้าสอบก่อนใครเลย
อ่ะ
ทองพันช่างคุณจะเห็นว่าดอกเป็นดอกเขาเรียกดอก
ป้าได้เต็ม นี่ดอกขาว
ดอกเหมือนนกอะไร
นกกระเรียน
ถูกต้องครับ
อื
อันนี้คือจุดเด่นของเขา
ม
ทองพันช่างนี่ใช้ได้ทุกส่วนเป็นยาฆ่ามะเร็งด้วยนะ ยามะเร็งบางตัวใช้ตัวนี้ นะอยู่ในตำรับยามะเร็งนะครับตัวนี้
<laughs>
แต่ใน นะ
เออ
นั่นแหละยาบอก
อันนั้นลิ้นมังกรนะคะ
นี้ ครับ
อันนี้ก็เรียกลิ้นมังกร
ทองพันช่างอยู่ในพิกัด
ถ้าลิ้นงูเห่ามันจะไม่มีลายไงอันเนี้ยมันมีลายข้างๆเรียกลิ้นมังกร
สอง
แถบเหลืองข้างๆเป็นมังกร
ค่ะ
ก็พวกทองต่างๆนั่นแหละรากทองพันช่าง รากทอง อะไรทองหลางใบมนทอง
ทองทั้งห้าเหรอ
ทองพันช่าง
โลหะหรือทอง
อันนี้ดอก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 ขาวนะดอกเหลืองก็มีนะทองพันช่างครับมีสองอย่าง
ฮะ ใช่ครับอยู่ในเบญจด้วยเบญจอะไร
อืม
มี มีรากอะไรรากทองกวาวจำได้ไหมรากทองกวาวรากทองหลางใบมนรากทองหลางหนาม
อืม
รากทองหลงแล้วก็รากทองพันช่างอยู่พิกัดที่เรียกว่าพิกัดอะไร
อยากรู้จักทองหลงอ่ะ
โลหะ
หน้าตาเป็นไง
เบญจโลหะไงใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
รากรสเมาเบื่อนะครับ
ทำยังไงติดคะ
เอาเห
ใช้ไป
ไอ้เขา
รอคะ
แช่กับเหล้า
ใช้ใช้ยังไงเขาเรียกอะไร
แก้กากเกลื่อน
ปลูกยังไงอะทองมัน
นะ
คะ
ช่างอะ
กากเกลื่อนโรคผิวหนัง
เนี่ย
หักกิ่ง
หากิ่งชำได้
ชำ
ส่วนใบนี่ก็ทำเป็นชา
เลย
เหรอคะ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อจะไป
อ่าชำชาช่วยช่วยลดเบาหวานตอนมีอยู่ช่วงหนึ่งฮิตมากนะ
ทองมันช่างเนี่ยครับ
ทองมันช่างปลูกง่ายตัดชำก็ขึ้นนะครับ
ที่ไหนไม่ปลูก
เมาครับมันเมา นะรถเขาเมาเบื่อนะ อ่าพวกรถเบื่อเบาใช้มากไม่ได้ อันนี้พวกขาเนี่ยก็ไปดูเอาคงจะรู้จัก
อันนี้ข่า
ได้
อ่านี่ต้นต้นนี้ต้นใหญ่นี่คืออะไรครับ
ไซใบแหลม
อ่าไทรเราใช้ส่วนไหนทำยา รากอะไร
รากย้อยๆมัน
เขาเรียกรากอากาศ หรือรากไทรย้อย
อืม
รากย้อย รากของเขาเนี่ยจะเป็นรสจืดใช่ไหมครับอยู่พิกัดอะไร เอาเอาเอกันใหญ่เลย มีทันทิพย์จำได้ไหม รากราชพฤกษ์รากไทรย้อย
อืม
นะ
ค่ะ
ใช้เป็นตัวขับปัสสาวะนะครับรสจืดช่วยขับปัสสาวะ
อาจารย์อธิบายเอง
อืม อันนี้เตยหอมค่ะ
อ่านี่เตยหอมมามาดูเตยง่ายๆของใกล้ๆ
ใกล้ๆตัว
เตยใบรส รสหอมเย็นใช่ไหม ใบแก้อะไร
บำรุงหัวใจ
ถูกต้องบำรุงหัวใจพวกหอมต่างๆจำไม่เลย
บำรุงหัวใจเกสรบัว
พริก ถูกต้องครับพวกเกสรพวกของหอมพิกุล
สอนบัวเกสรบัวเออ
อืม
ดอกไม้ เอาบำรุงหัวใจไว้ก่อนเวลาตอบอะไรไม่ได้
กลิ่นหอมบำรุงหัวใจ ทำยาหอมอ่ะ
อ่า
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่นี้เราก็จะมาดมแล้วชื่นใจไหมชื่นใจส่วนราก
บำรุงอารมณ์
ตัวนี้ชอบออกสองส่วนใบกับราก รากแก้อะไร
กับปัสสาวะ
อ่าขับปัสสาวะถูกต้องนะครับแยกดูด้วย นะของง่ายๆบางทีเขาออกใกล้ๆตัวไม่ต้องดูมาก ไอ้ตัวตัวยากๆบางทีมันก็หา
เฮ้ยมีนี่ด้วยอะไร
มันก็หาดูยาก
นี่ไง ลาย
อืม
มีลายด้วย เฮ้ยทำความรู้จักกับมันดิมีลายด้วย
ก็ ด้านนู้นเดินไปอีกนิดนึง
ไปไป ครับ
จะมี
อันนี้รากไทรย้อยเนี่ยครับ
เนี่ยรากไทรย้อย
นะ
รากไทรย้อย
เราก็จะใช้ส่วนนี้แหละ
ไทรย้อย
นะครับ เข้าตัวยาขับปัสสาวะนะครับพวกปัสสาวะพิการปัสสาวะติดขัดอะไรเงี้ยนะ ต้มช่วยกิน อ่าพวกขัดเบาได้
ผม
อุ้ย
ระวังล้มนะคะ
นิ้วเป็นไร
ไม่ใช่มันจะล้มอย่าสะบัดสิลูก
ดีร่มๆเราเดินกันสบายเนาะ
ค่ะ
เล็กเดินได้
อากาศเย็น
จะยังไม่ได้เอาติ๊กเกอร์ออก
ซื้อนานแล้วครับแต่ไม่ยอมให้แกะ
ไม่ยอมเอาติ๊กเกอร์ออก
ซื้อพอไม่ยอมให้แกะ
ด้านซ้ายมือนะคะ สังกรณีค่ะ
ฝังกรณี
อ่ามาดูสังกรณี
ให้ดูสังกรณี
สังกรณีจะคู่กับตีชวา
แต่ที่นี่เราไม่มีตรีชวา ค่ะ น่ะดอกเขาจะเป็นสีส้มๆ
โอ้
จะมีสีเหลือง สีแดง เขาจะมีดอก
คล้ายๆปากกากองเลยนะ
ไม่คล้ายค่ะไม่เหมือนเลยไปดูใกล้ๆ
อ๋อไม่คล้ายอ๋อดอกไม่เหมือนนะเออ
สังกรณีจะคล้ายๆต้นพริกอะใบอะ
อ่า
ใบจะคล้ายพริก
สังกรณีถ้าตีมันจะมีตีชวาอีกตัวหนึ่งดอกเป็นช่อๆขาวๆนี่มีป่ะตีชวา
ไม่มีค่ะ ตีชวาเราตาย
ตีชวาลดไข้อาจารย์
ใช่ครับ
ผมมีอ่ะตีชวาผมมี
ตีชวาเป็นช่อๆใช่ไหม
ครับ
เบลลี่
ไม่ไปไหนแล้วอยู่ในสวนนี่แหละ
สนใจเนี่ยพอกำลุงกำหนัดเนี่ยไอ้พวกนี้พอบอกกำลุงกำหนัดเนี่ยสนใจใหญ่เลย
อืม
เดินใหญ่เลย
อืม
นี่งูเห่ามันมีสองพันอ่ะ
ครับครับ
มีลิ้นมังกรกับลิ้นงูเห่า
ลิ้นมังกร
นั่นค่ะแล้ว
จ๋า จะปิดหรือเปล่า
จะปิด
กดอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ